สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาก็พ้อกันตอนแลงๆ พี่น้อง หลังจากเฮาไปวางอันเหยื่อไว้ เหยื่ออันที่เฮาไปอันนั่นแหละ อยู่ห้วยนะ เอิ้นว่า บ้านเฮาเอิ้นว่าถิ่มปุ่ม ก็ฮอดเวลาแล้ว เฮาสิไปหว่านลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่บ่ สิหมานหรือบ่หมาน แล้วก็ติดตามเบิ่งนำกัน ไปคนเดียวมื้อนี้ เขาสิบ่ว่าผีบ้าอีกบ่ เว้าผู้เดียวว่าซั่น ไปถ่ายคลิปผู้เดียวบ่ได้ เขายังว่าผีบ้า เอ้า ไผอยากว่าบ้าก็บ้าเนาะพี่น้อง ไป บ้าก็ซ่างเถาะ บ้าก็บ้าบ่พอปัวนะ <laughs> บ้าก็บ้าบ่พอปัว ติดตามเบิ่งนำกัน ลมก็เริ่มลมมาทางเหนือ เพิ่นเอิ้นว่าลมเริ่มล่อง เย็นๆ หน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าตอนอากาศตอนนั้นเที่ยงนะ โอ้ย โหดเกิน ฮ้อนก็ฮ้อน ลงห้วยมันก็เย็นพี่น้อง ไปเล่นน้ำ เล่นน้ำอีกรอบหนึ่ง ก็บ่ฮู้ว่าปลาสิเข้ากินบ่นะ ติดตามไปเบิ่งนำกัน ไป หาก็เห็นฮวงปอลอพี่น้อง ข้าวเฮาก็ได้ เห็นบ่ หาก็เริ่มเห็นฮวงออกมาแล้ว เป็นฮวง ฮวงขาว ข้าวสูงพี่น้อง มันเป็นแนวข้าวสูงแล้วก็บ่คิดว่ามันสิงันปานนี้นะ มันบ่แม่นข้าวดอ เสียงเจ๊เนยทางนั้น เลี้ยงงัวกับแม่เฒ่า สมุนน้อยก็มานำ เพิ่นเลี้ยงงัว เฮาก็สิลงห้วยพุ้นแหละ คนเดียวมื้อนี้ ข้าวเขาเจ้าก็ออกแต่โดนเติบแล้ว เริ่มสิออกเบิดละ ข้าวเฮาหาก็ออกพี่น้อง นี่ ฮวงใหญ่อยู่เด้ มันเป็นข้าวขาว ขาวแต่ว่าเวลามันสุกแล้วออกลายๆ ก็คิดจนว่ามันสิได้กินอยู่บ่ คันฝนปะ ฝนปะนี่ก็ โอ้ คิดนำอยู่เนาะ มีแต่เสียงเจ๊เหียนอยู่ทางพุ้นกับแม่เฒ่า ออกบ่ทันเบิดคือจั่งข้าวเขาเจ้ากัน กำลังเริ่มออกบ่ทันเบิดดอก เจ้าดีโด้น่ะแล่นก่อนหมู่ ปานเพิ่นฮู้จัก โอ้ ตะลินตะลินไปละ ปานเพิ่นฮู้จักว่าสิไปไส บรรยากาศในป่ามันก็สิดีพี่น้องแบบนี้ เย็นสบายเลยแหละ อยู่อันนั้นว่าฮ้อน นี่เย็นสบายเลย ตกใจควายเขาเจ้า เจ้าปุ้ยมาฮอดก่อนแล้ว ปานฮู้จักว่าสิมา บ่อนนี้เขาเจ้าขุดเอาเห็ดปวกจนแปนเติดเลย บ่อนนี้เป็นต้อนพ่อน้องลีดบ่อนนี้เห็นบ่ เป็นผาแหย่ง มันเหมาะสมนะบ่อนลาว เป็นฮ่องน้ำไหลลงมาโฮมหม่องเดียว ยามปลาลงลาวก็สิได้หลายอยู่เด้ ฮอดหม่องเฮาวางพี่น้องเอ้ย จักสิเข้าบ่เข้าแล้ว มาเบิ่งนำกัน มาลุ้นนำกันพี่น้อง ปลาคือแซวๆ อยู่ซะดอก เข้าอยู่บ่เนาะ มันกินจนเบิดพี่น้องเอ้ย กินจนไปเบิดเลย กินไปเบิดเลย เปื่อยเบิดเลย โอ้ เบิดแล้วลูกพี่น้อง มันกินเบิดเลย มาเบิ่งตัวนี้พี่น้อง เบิดพี่น้อง เครือมันเบิดก่อน บ่หมานเลย ตะเว็นลงดินแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ค่อยค่ำลงแลงพี่น้อง
เบิ่งดูความเหลืองน่ะ เหลืองงามอีหลี มาปันเคิ่งกัน เฮากินไปละเคิ่ง มันสุกแล้วพี่น้อง มะละกอ แต่ว่าพี่น้องคอมเมนต์ถามบักแตงสุกแล้วบ่ ยังพี่น้อง บักแตงยังบ่สุก <laughs> บ่สุกง่าย แซ่บแซ่บหวานหวานพี่น้องเอ้ย นี่ ให้แม่ย่าเอามากินกับข้าวนำ ที่จริงในบักหุ่งผู้น่ะบ่ได้หลายเด้ นี่ว่าบักหุ่งผู้ ในบักหุ่งแม่น่ะบ่หลาย อะไรก็ได้นะ ไปถุงยางง่าย เจ้าอยากได้บักบวบบ่แม่ เด้ ขาง ขางเฮือช่องหมาไม่เห็น
บักบวบก็บ่เห็นมันพี่น้องเอ้ย จักมันอยู่ไส มันหลายกะดอกกะเดี้ย เครือมันหลาย มันเลยบ่เห็นหยังเลย หน่วยปุ่มปุ่ม
บ่ดาวก็ไปตายพอรอดว่าซั่น เป็นไข้บ่ปวดหัวบ่ อิหยังแม่ มันเป็นชงลงซึงเลงอยู่บ่
หัวสิระเบิด ต้นก็บ่ได้
เด้ โอ้คือมันถึงหัว ตกลงมาแล้ว เก็บเอานะ เดี๋ยวกลมแห้งไร หัวสิระเบิดแล้วว่าซั่น
ไป กินยังเถอะมึงสิกินยังจ้ะ ยาหมูกินบ่
จ้ะ
มา
อ่ะจ้ะ ไปสองหมากูยาก็สิเมื่อ
ยาแก้ปวดลงไปสิมันจะบูดสิ ไปเมื่อ
กินแล้วสละลงไป
มันสิเกี่ยวเขาเป็นหวัดเป็นไอ ว่าจะพร้อมขึ้นนะ
ปวดหัวแห้งบ่ ไป รถไฟฟ้าก็ยังขี่บ่ได้ดอกพี่น้องบ่ได้เอาเมื่อส่งแม่ย่า โอ้ยไม่ก็อยากได้ แม่ย่าก็ได้ ไปซิ่ง ตะเวนค่ะ ตกดินแล้วพี่น้องน้องเนยก็ลงไปอาบน้ำอยู่เที่ยงเพิ่นเพิ่นว่าสิขึ้นมาเบิ่งหนังใหม่ ขอบคุณหลายๆเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วสบายดี